โอ้ สวัสดีครับผม FC ช่องกลมแบนนะครับ มื้อนี้นะครับผมเที่ยงๆนะครับก็เลยมีโอกาสว่างนะครับเลยมาถ่ายคลิปนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กัง โอ้พี่กังทำอะไรพี่วันนี้
ครับผมวันนี้ผัดมาม่าครับพอดีเมื่อวาน FC ให้มาม่า
โอ้
มาหนึ่งคันรถครับ
<laughs> บอกมาหนึ่งคันรถเลย
ครับผม ก็ ผัดมาม่ากินครับ มาม่าผัดขี้เมาครับวันนี้
เดี๋ยวคนผัดเหรอพี่
คนผัดก็เมาครับ <laughs> คนผัดก็เมาครับ
เออ
ก็ นี่ครับก็เต็มเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ก็รอต้มมาม่าก่อน
ครับ
ครับผมก็นี่อยู่พ่อสายัน อยู่กับพ่อสายันก็
ครับผม พ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้นี่พ่อไปเฮ็ดหยังมาเนาะครับอยู่นั่นน่ะ
ไป ถอนหญ้าครับ
โอ้
ไอ้ขาขนมหักก็ว่าสิมาหาสร้างผมบ่เห็นสร้างบ่แล้ว
ครับผม
มันหัก
อ๋อมันหักไปเลย
นี่น่ะ
ครับสร้างไว้อยู่สร้างมันพักเที่ยงเนาะ มานี่ครับผมกำลังผัด ข้าวหมาเนาะ ครับ
ครับก็อยู่กันแบบสนุกสนานเฮฮาครับ
ผักหอมนี่เลยนี่
นี่ครับพี่สาธิตมาแล้วครับ
โอ้มาใส่เยีย
เอาผักหอมนี่
สวัสดีครับอาจารย์
เดี๋ยว
มาใส่เยีย
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ครับ
เริ่มบินครับ
เดี๋ยวกำลังจะผัดมาม่าครับพี่
ผัดมาม่าไม่ใส่ ผัดมาม่าผัดขี้เมา
ผัดมาม่าผัดมาม่า
เพราะขี้เมากิน
ผัดขี้เมาครับผมไม่ใช่มาม่าขี้เมานะคนนะ
ว่าคนมันเมาว่ะ ป่วย
นะครับผมก็โดนด่าแล้วครับ
ครับผมบอกแซ่เล่นนะสิครับบอกแซ่เล่นได้แล้วสิผู้เล่นผู้เล่น
พูดเล่นครับก็ เป็นสไตล์นี่แหละครับ
นะ ครับสไตล์พี่กวางมีอะไรช่วยไหมพี่เดี๋ยวช่วย
เดี๋ยว ตอนนี้ก็ครบหมดแล้วครับ
โอ้ น่าจะครบหมดแล้วเนาะครับผมเดี๋ยว
ก็รอต้มมาม่าเดียวครับ
ครับรอดูตอนผัดเนาะพี่เนาะ
ครับผมแล้วก็
ครับเดี๋ยวผมทายให้มึงเนาะครับ เดี๋ยวสิไป เด็ดผักเด็ดหญ้าซอยเล้าก่อนครับ
จะใส่พ่อจะใส่
ครับผม
จะใส่พ่อ
การคิวไม่ล้างถ้วยเลย
ปั๊บมาน้ำเริ่มเดือดแล้วครับผมเดี๋ยวลวกมาม่าแล้ว ครับ
พี่จัดใส่เลย น่าเชื่อมากเลย
พี่กวาง ไปต้มมาม่าพิเศษให้พี่สาธิตอยู่นะครับผม นี่ครับผม นิดหน่อย โอ้มาม่าเหี่ยเดี๋ยว ไปต้มไปนะครับ นี่แล้วผมตอนในเที่ยงกะ เฮ็ดกะเพรา กินน้ำกันเหมือนเดิมนะครับ สาธิต <coughs> หงลูกพี่ตัวละ200,000ป่ะพี่ อยากกินปะ อยากกินหงส์ป่ะ
อยากนะ
อันนี้ ผม อย่าเข้าใจผิดด้วยพี่น้องครับผม
เดี๋ยวตักให้เดี๋ยวตักให้
หงไอ้สาธิตครับผมหงพี่จอนนี่นะครับ ตัวละ200,000 นะครับ
ครับผม อนาคตพะโล้ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเฮ็ดอันนี้ต่อกันครับผมเดี๋ยว รอติดตามนะครับพี่กวางนะครับจะพัดให้เมืองนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามนะครับผม
ใส่น้ำ
สาธิตเป็นนะครับผมต้มมาม่าอีกกวางฮะ
ไม่ได้เรื่องเลยไอ้ควายเนี่ย
ไม่
กูบอกว่ากูจะเอามาลวกเอาเองมึง ลวงมาต้มเลย
โอ้ยไอ้พี่กวางหวังดีใช่ไหมพี่ไม่อยากพี่สาธิตทำเนาะ
เอา ครับผมก็ทำให้เรียบร้อยเลย
โอ้ <laughs> ทำให้เรียบร้อยเลยนี่
ก็นี่ครับ
ใส่น้ำพองว่ะ
<laughs>
เครื่องมอง ว่ากูมัน
อ้าวลองชิมก่อนลองชิมฝีมือผมก่อนแล้ว
มาโอเคครับผม
อธิบายก่อน
ไปอันนี้ถ่ายช็อตแล้วกำลังไอ้นัวเนียกันอยู่ครับผมตอนนี้
ปรุงไว้
อ่ะ
เบื่อมึงหลาย
เบื่อผมทำไมล่ะพี่
อยู่กันมวนๆให้เก่าผมแซวกันเล่นซื้อได้ครับพี่น้อง
ครับผม
ทำไมมึงถึงเดือนจังเลย
บ่มีหยังหลาย
ก็ผมกลัวพี่คอแห้งผมก็เลย
บ่มีหยังหลายนะครับมา อ่ะตอนนี้ก็เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วพี่เนาะ
ครับผมก็สวัสดีครับก็วันนี้พบกับ เชฟกวางช่องกลมแบนนะครับก็ วันนี้ ผัดขี้เมา
ดู
มาม่าครับ
คนละพี่คนยังเนาะ เดี๋ยวนิดหน่อยฮะ
กูว่าคนก็เมาแล้ว
ไม่
นี่ครับมีกระแสมาครับ
มีกระแสมาเลย
มีกระแสมาครับ ก็ วันนี้ครับผม
เอ้า
ก็เป็น
ติดไฟยังพี่
นี่ยังไม่ติด
โอ้ยังไม่ติดเลยอันนี้เล่นตลกใช่ไหมพี่
เพราะว่ามันเป็นพริกแห้ง
อ๋อ
พริกแห้ง
โอเค
นี่มันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง เดี๋ยวผมติดไฟครับ
น่ะนี่ดูครับผม
ผมเขย่าไม่ไป
นี่นะครับพี่กวางน่ารักเหมือนเดิมนะครับผม FC ถามหาเยอะมากพี่
ครับผมก็ข
แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะผมก็ยุ่งกับทางนู้น
อบคุณ FC พี่กลมแบนนะครับ
ครับ FC น้องกลมแบนนะเป็นกำลังใจให้พี่กวางแล้วก็ทีมงานบ้าน
ครับ
MV ทุกคนเนาะ
นี่ครับ มาแล้วครับ ผัดมาม่า ขี้เมา ขี้เมาผัดครับ
โอ้ย
ครับผมเพราะขี้เมาผัดครับขี้เมาเหรอ
เอ้าพี่อะไรอะไรพี่อะไร
พี่โอเล่ มาอันนี้อีกเหรอ สวัสดีครับ
มาจากไหนพี่โอเล่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ได้หมอนทองมาจากไหนครับเนี่ย
นี่ครับทุเรียนครับ ไปกินทุเรียน สุกยังไม่รู้ ทุเรียน เอามาฝาก
มามึงลวก
เหมือนไหม
พี่สาธิตก็โดบไปก่อนแล้วรอบนึงครับผมเดี๋ยวรอกินผัดมาม่าอีกนะครับ
นะครับ ตามผม
นี่ครับ
ไม่มาเล่าเลย
ไม่กินเหล้ากินได้อยู่นะ
ถ้าแดกแล้ว
กินได้
ไม่ได้
โอ้นี่ผัดใส่ผักนี้ก่อนมั้
ก็รอสักครู่ครับ ก็รอให้กระหล่ำ มัน นิ่มก่อนครับ
มันคายน้ำออกมาพี่
ใช่ครับ
โอ้ นี่นะครับผมพูดได้สิเมืองสูตรไปผัดมาม่า
เพราะมาม่าเราต้มสุกอยู่แล้ว มันมีน้ำในตัวแล้ว ครับผม
โอ้ได้แล้วนะ
ครับผม
โอ้ยคอแรงเลยเฮ้ยพี่มีอะไรบ้างเลยพี่ โอ้จะได้อรรถรสหน่อยนะครับผม
ครับผม
นี่ ผัดเสร็จแล้วนะครับผม
ง่ายเลย ผมใช้ตะหลิวคู่ไม่ได้ตะหลิวคู่
ปิวมาแล้วตะหลิวคู่
โอ้
<laughs> วันนั้นผัดหมี่ไป
มานะครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดหิวข้าวกะ
เล่น
นะครับผมอย่าว่ากันเด้อ <laughs> นี่แหละครับผมคันผู้ใดอยากไปเฮ็ดกะลองเฮ็ดมั้งนะตามสูตรพี่กวางนี่ครับผมว่า
ครับผมก็ เนี่ยแหละครับ สไตล์บ้านๆนะครับก็ ผมก็ไม่คน แบบนี้หรอกครับ ผมก็ทำสไตล์ลูกทุ่ง
นี่ง่ายๆนะพี่เนาะ
ครับผม ใช่
ง่ายๆง่ายๆง่ายๆแต่รสชาติไม่ธรรมดานะครับ
เอา
ก่อนที่เราจะผัดขี้เมาได้นะครับผมเราต้องไปเป๊กก่อนเนาะ
เราไปก่อนครับ ไม่งั้นเราไม่เมาครับ
บอเล่นเด้อครับผมอย่าเสียดราม่าเด้อครับพี่น้อง บอหยอกไอ้เล่าเล่นนี่นะครับผมบ่มีอย่างไรอยู่กันอบอุ่นคือเก่านะครับผม เว้าแซวเว้าหยอกเว้าหัวกันนะครับแต่ว่าพวกเฮากะฮักกันดีนะครับ ถึงจะบ่แม่นในสายเลือดเดียวกันเนาะเฮากะ มีความรู้สึก
ก็
นะครับผม
สนุกสนานเฮฮากันครับ
สนุกสนานเฮฮาเนาะไอ้เนาะ
อยู่แบบครอบครัวครับอยู่แบบพี่น้อง
ได้ ครับ มาอยู่ร่วมกันแล้วเฮาก็ต้องเปิดใจเนาะรับสิ่งที่เป็นอยู่เนาะไอ้เนาะ ครับผมปรับตัวไปเรื่อยๆนะครับผม
ครับผม
โอ้โหพี่ล่วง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 พี่
มันล่วงไปบางส่วนพี่
นี่ ต้องมี
พี่อย่าตกอย่าทักผมเลย มือผมกำลังไปเลยพอดีเลย
เรื่อยๆนะครับโอ้นี่ซีซั่นหน้าตาแล้วนะครับผม โอ้ เป็นตาแซ่บครับ
กูมากันนะกูมา
ครับผม
อันใดไอ้สาธิตอันใดมักยัง
ก็
นี่ถ้าเกิดเป็น
มากู
<laughs> สุดยอดวะพี่สุดยอดวะ
เงียบ
โอ้เยี่ยม
แล้ว
เดี๋ยวอ่ะ
สุดยอดครับ
โอ้ว่านี่แล้ว อบอุ่นเหมือนเดิมเนาะ มา
นี่ครับเกิดไปบ้านผมก็ต้องเคาะอย่างนี้ครับ
นี่มันจะได้มืออาชีพหน่อยนะพี่กวาง
ครับผม ใช่
โอ้เราผัดเป็นแสบวิลีนะครับผม สุดยอดเลย
เดี๋ยวรอให้แห้งหน่อยครับ
ปะเดี๋ยวรอมันแห้งก่อนเนาะเดี๋ยว FC ว่าไทยยังโดนแท้ใช่ไหมเดี๋ยวรอความหมายความตากันเดี๋ยวไทยมึงนะครับ
ครับผม ก็ ร อชิมครับรออีกรอบนึงครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับผมนี่ครับผมอาจารย์ไม้ครับ เป็นไงไอ้สุดยอดปะ
แบบแซ่บครับขี้เมาผัดโอ้ผัดขี้เมา
โอ้
สุดยอด
ครับผม ผัดขี้เมา ขี้เมาเป็นคนผัดครับ
อะไรอะไรครับอะไร
แสบแสบไปเลยเนาะไอ้เนาะ ไอ้ชิมครับผม เป็นไงเนาะไอ้เนาะ โอ้ ฮะโอ้หาแนวไอ้นี่ก่อนบ่ตำหุ่งบ่
จ้าครับ
โอ้ สุดยอดเลยพีโอเล่นะครับผมผ้าหมอนท้องกันกับบ่เป็นตะกินนะครับ
ของสิครับ
มันยังไม่สุกครับผม <laughs> คนหิวกันแล้วนะครับผม
สวัสดีครับ
มา
อ๋อเป่าโต๊ะครับผม
ต่อโต๊ะแล้วเวียงงั้นครับผม นี่ไอมอนนะครับผมอยู่กันอบอุ่นเหมือนเดิม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับผม นี่ ผู้ใดมักได้กับปรุงสั่นไอมอนเนาะ
ปรุงจังหน่อย ครับปรุงจังหน่อย
ปะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะ
เล็บ
อ่ะพี่กวางมาลา FC หน่อยพี่
ครับผม ครับผมสวัสดีครับก็ขอบคุณ FC ช่องพี่กลมแบนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ก็ รอติดตามคลิปต่อไปครับ
ครับผมโอเค
ก็ เดี๋ยว จะเปลี่ยนช่องแล้วครับจะเปลี่ยนไปทำอาหารแล้วครับ
เปลี่ยนช่องทำอาหารแล้วพี่
ครับ จะกลายเป็นช่องทำอาหารไปแล้วครับก็
โอเค
ฝาก กดไลค์กดติดตามช่องพี่กลมแบนด้วยนะครับ
ครับเป็นกำลังใจให้กันนานๆเนาะ
ก็ครับผม ครับผมก็เป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับไอชิมสวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ ครับผม
โกมสวัสดีครับ
โอ้ย
สวัสดีครับผมไอมอนสวัสดีครับผมเดียวเล่สวัสดีครับ
แต่ละคน
นี่ครับมวนมวนมวนครับผม